โอ้เออไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคาเฟ่อยู่ในซอยนี้เออ
โอ้โห มันทำไม อืม นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้กว้างเท่าไหร่
เจ็ดไร่หนึ่งงานค่ะ
ใหญ่มากแป๊บนึงวันนี้แล้วใส่ชุดมาแล้วนั่งตรงข้ามกันอ่ะอืมเหมือนครูมาพักเที่ยงเหมือนกันนะ <laughs> อาจารย์เกษียณแล้วอาจารย์ทำอะไรต่อคะ
ทำ YouTube เกษียณสำราญค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ลูกไม่ยอมให้หยุดหยุดพัก
ลูกนี่มันเลวจริงๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพามาเที่ยวดีกว่าในบรรยากาศชิลชิล
<laughs> เชียวขนาดนั้น
พามาไหนคุณแม่
พามาร้านกาแฟลับ
อ่า
ลับที่สุดอยู่ในซอยบ้านเดิมเนี่ยเพชรเกษมยี่สิบแปด
ลับที่สุดจนขนาดที่ว่าเปิดมา สามสี่ ปียังไม่มีใครมากินสักคนเดียวหรอคิดดูสิลับขนาดไหนอะคือคาเฟ่เนี้ยนะเอาจริงสมมติว่าถ้าจะพูดว่าแบบอยู่กลางเมืองอะที่เป็นสวนที่อยู่กลางเมืองอะก็พูดได้เพราะว่าทางเข้าเพชรเกษมยี่สิบแปดเนี่ยคือมีรถใต้ดินผ่านนะเธอ
อืม
รถใต้ดินผ่านถนนเพชรเกษมเลยแล้วพอขับลึกเข้ามาลึกเข้ามาลึกเข้ามาตรงนี้มันเป็นคาเฟ่ที่ข้างในมันเป็นสวน
เออ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคาเฟ่ได้ไงมันเหมือนกับเป็นทางรถผ่านไง
น่า ทำหน้าให้ตื่นเต้นกว่านี้หน่อยทำไม่น่าเชื่อให้ตื่นเต้นกว่านี้หน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้โหมันทำไม
เออไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคาเฟ่อยู่ในซอยนี้เอิอ
อืม นั่นน่ะส อ๋อ
แล้วถ้าป๊าไม่พาผ่านมานะก็จะไม่รู้แล้วป๊าก็จะตื้อให้แม่เข้ามาเข้ามาแม่ก็ไม่ได้มีเวลาเข้ามากับป๊าสักทีเลย
อืม อ๋อ อืมสมัยก่อนอ่ะบ้านเก่าของดิฉันน่ะคืออยู่ที่ซอยเพชรเกษมยี่สิบแปด
อืม
ปาก็ว่าเอ้ยลองมาถ่ายสิแต่ว่าก็ยังไม่ได้มาถ่ายวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายแล้วอย่าจับมือกันสิเดี๋ยวมันคนใดคนหนึ่งมันร้องไห้ออกมาอืมโอเคอ่ะวันนี้มาแล้วนะคะคาเฟ่ชายสมัยค่ะเราไปดูกัน
อืม จ้ะ ค่ะ
ก็คือแค่หน้าประตูเนี่ยนะเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะมันเป็นบรรยากาศสวนเลยเธอมันเหมือนแบบอยู่พวกนครปฐมอยู่พวกนครชัยศรีอะไรอย่างงี้เลย
อืม เป็นบรรยากาศสวนที่ยังอยู่ในเมืองนี่เลยน่ะ
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเกษียณสำราญมาเยือนแล้ววันนี้
ยินดีเลยค่ะ
เอ็นดีค่ะรบกวนแนะนำตัวกับชาวเกษียณสำราญสักหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ ดูแลร้านชายสมัย สองสี่เก้าแปด บางกอกที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะอุ๊ยพี่การบอกว่ามีที่กรุงเทพแสดงว่ามีที่อื่นด้วยเหรอปกติ
ต้นตำรับเลยเนี่ยอยู่กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อ
อ๋ออำเภออะไรคะ
ค่ะแม่อยู่อำเภอธรรมกา ตำบลท่าเรือค่ะแม่
ท่ามะกา
ค่ะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อว่าคาเฟ่ชายสมัยเหมือนกันไหม
ชื่อ ชื่อเดียวกันค่ะ
อืม
แต่ที่นู่นจะเป็นกาญจนบุรีที่นี่จะเป็นบางกอก
อ๋อ แล้วทำไมถึงจะริเริ่มคิดขึ้นมาเป็นคาเฟ่อะคะ
คือเริ่มต้นจากคุณพ่อก่อนนะคะคุณพ่อเปิดร้านตัดผ้าชื่อชายสมัย
ค่ะ อืม อ๋อ
ค่ะ แล้วทีนี้พอ พอเราเปลี่ยนจากตรงที่บ้านเดิมเราเนี่ยค่ะ มาเป็นคาเฟ่
ค่ะ
เลยไหนๆเรายึดสมบัติคุณพ่อแล้ว เลย ยึดชื่อร้านด้วยเลยค่ะ
<laughs> เรียกว่าฮุบดีกว่าเหมือนปลาที่ฮุบเหยื่อเลยฮุบสมบัติทั้งหมดทั้งมวลนี้กว้างเท่าไหร่
ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะ เจ็ดไร่หนึ่งงานค่ะ
ใหญ่มาก
ใจกลางเมืองนี่เลยเนาะ
เดี๋ยวให้พี่การพาเดินดูข้างในดีกว่าว่ามันมีพื้นที่อะไรตรงไหนบ้างที่สามารถมานั่งเล่นนั่งชิลได้อะไรอย่าง
เดี๋ยว
ได้
เงี้ยเนาะ
ก่อน
เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
แม่ถามก่อน
จ้าแม่
ค่ะ
สองสี่เก้าแปดนี่คือ
เออเป็นปีที่คุณพ่อเปิดร้านค่ะคุณแม่
อ๋อปีเดียวกับแม่เกิดเลย
อ๋อ อ๋อ
เออ
เราไปดูข้างในกันดีกว่าได้เลยค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งเดินเข้ามาผ่านพวกร่องสวนพวกแบบว่าน้ำแล้วพวกแบบว่าริมคลองอะไรอย่างงี้ปุ๊บก็จะมาตรงนี้ตรงนี้เป็นโซนโซนที่เป็นคาเฟ่ด้วย
เออเราเรียกว่าเป็น indoor ค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ จะเป็นในอาคารซึ่งมีอาคารเดียว
อ๋อแล้วนอกนั้นก็จะ
ค่ะ
มีขนม
เป็นพื้นที่นั่งพื้นที่อะไรอย่างงี้ไปเออเดิน
ใช่ค่ะเป็นริมสวนหมดเลยค่ะริมคลอง
เดินไปดูดีกว่า
ไปดูด้านด้านด้านนอกก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
จะมี จะ
ได้ค่ะ
ได้
มีจะ
ด้านนอก
ค่ะ
มีเป็นซุ้มๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
ดีเนาะ พูดถึงอ่ะ อื้อหือ ร่มรื่น
จริงเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวรอดูว่าอาหารที่นี่มีอะไรน่าทานบ้างจ้ะมาแล้วจ้าอาหารหลากหลายมากเลยนะคะ
อืม
จริงๆแล้วที่เนี่ยคือจะเข้ามาทานกาแฟจะเข้ามาทานขนมก็ได้หรือว่าจะมานั่งเป็นแบบว่าทานอาหารกับครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะได้หมดเลยวันหยุดเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มตอนเช้ามานั่งกินกาแฟนั่งกินขนมแล้วก็นั่งยาวๆเลยต่อแล้วก็กินอาหารเย็นได้เนาะโอเคนะคะอ่ะอาหารที่วันนี้แนะนำมานะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากปลากระพงทอดและน้ำปลาแล้วที่นี่เขาดีนะเขาตัดมาเป็นชิ้นๆหั่นมาเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดแล้วเดี๋ยวเอามาราดกับน้ำปลานะคะอืมเฮ้ย
ใช่ ใช่ อืม
ค่ะเผื่อไว้เลยค่ะ
เกินน้ำลาย ซีฟู้ดและอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำจิ้มมะม่วงก็ได้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ มีให้ทั้งสามแบบ
เอาชิ้นไหน
อ๋อ ชิ้นไหนก็ได้
เอาชิ้นไหนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ชิ้นท้อง
แป๊บนึงคุณแม่เอาปลาชิ้นไหนชิ้นไหนก็ได้จ้าพอจะมาตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิ้นท้อง
<laughs> ไม่รู้แต่อ่า
อ่านี่
ช้อนกลาง
อุ้ยเราทอดมากรอบๆอ่ะคุณ
ดูน้ำ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาแบบนั่นดีนะ
นะน้ำปลาหอมเขาเรียกว่าน้ำปลากวนใส่ใส่น้ำปลาเสร็จแล้ว
มาให้แม่ด้วย
น้ำจิ้มมะม่วงอ่ะนี่
อืม
น้ำจิ้มมะม่วงแล้วก็ซีฟู้ดราดลงไปอีกหน่อย
อืม
แบบที่สุด
อืม
อืม
กรอบนอกนุ่มในคือข้างในเนื้อมันยังเป็นปลานุ่มๆอ่ะ
อืมอืม มันจริงๆแล้วอะในตัวชิ้นปลาก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วเหมือนเอาไปเหมือนเอาไปชุบแป้งสักรอบนึงไหมฮะแล้วก็มาทอดเนาะอืมเพื่อความกรอบขึ้นอีกอย่างเงี้ยอืมเนี่ยกรอบทั้งชิ้นเลยแล้วข้างในมันจะนุ่มแล้วก็กินกับน้ำจิ้มที่มันเป็น
อืม อืม อืม
น้ำปลาแล้วก็ซีฟู้ดแล้วก็มะม่วงที่สุดอร่อยข้าวผัดสับปะรดอันนี้หมูหยองเนาะอุ้ยนี่ไงสับปะรดจริงด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะคุณขามีสับปะรดจริงด้วยอืม
ดี
ข้าวผัดสับปะรดเขานะจะมีความว่าเหมือนใส่ผงกะหรี่ลงมานิดนึงอืมผัดผัดออกมาปุ๊บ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 และเนื้อข้าวเนี่ยมันจะมีความนิ่มเนาะนี่ชอบข้าวแบบนี้อร่อยแกงคั่วหอยขมแกงคั่วหอยขมใส่ใบชะพลูคุณขานี่
อืม
นั่งหอย
ดี กินอันนี้นึกถึงใคร
นึกถึงใคร
นึกถึงพัด <laughs> พัดเออ
นึกถึงใครนะอีพัทเหรอ อีพัทชอบกินแกงคั่วหอยขมเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะจริงปะเนี่ยอีพัทยังไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันชอบกินแกงคั่วหอยขมอ่ะ
เออ
อืมใส่ใบชะพูอย่างเดียวเหรอคะเหมือนใส่อย่างอื่นด้วยชะอมเหรอ
ใบชะพูกับชะอมไหม
อืมเฮ้ยดีเออใส่ชะอมมานิดนึงดีแล้วใบชะพูคุณหาไปซอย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 แบบซอยแบบซอยเพชรเกษมยี่สิบแปดอ่ะเขาจะปะที่เข้ามาข้างหน้าเนี่ยอืม
เอ้ย
เออใส่ชะอมลงไปนิดนึงมันมีกลิ่นเนาะ ต่อไปห่อหมกเฮ้ยปลาหมึกเขาเป็นปลาหมึกกับเป็นชิ้นแบบอย่างเงี้ยปลาหมึกเอยกุ้งเอยคุณดูขาคุณขาดูคุณดูขาเลย แล้วเขามีเป็นอันนี้ด้วยมะพร้าวอ่อนก็ยังว่าขูดมาเนาะในลูกเนาะก็เอาขูดใส่มานะคะปลาหมึกกับมะพร้าวอ่อน
อืม
อืมกินเงียบเลยเป็นไง
ห่อหมก
เอาก็ เอาหนูยังไง
ห่อหมกทะเล
เอาเขาทำห่อหมกแล้วใส่ทะเลถูกแล้ว
อืม คือความเผ็ดความอะไรนี่ก็กินได้เลยค่ะอร่อย
อืม ทานโทษแป๊บนึงวันนี้แล้วใส่ชุดมาแล้วนั่งตรงข้ามกันอ่ะอืมเหมือนครูมาพักเที่ยงเหมือนกันนะ <laughs> ปลาหมึกเขาเด้งอ่ะ
อืม
ปลาหมึกเขาแน่นเขาเด้งแล้วของเขาสดดูอันนี้ดีกว่าปลาหมึกผัดไข่เค็มเป็นวงๆนะเป็นแว่นๆนะแล้วไม่ได้แว่นธรรมดานะแว่นใหญ่นะร้องเพลงเก่งนะคนนี้ผัดไข่เค็ม
เฮ้ยหล่น อืม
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 ตัวซอสของคุณเขาเนี่ยนะจะมีความแบบไข่เค็มละลายไปในตัวซอสเนาะแล้วมันก็เคลือบกับตัวที่เคลือบกับปลาหมึกอะดีอะ
อืม
อืมอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
มีไข่เค็มให้ด้วย
ขอร้อง
ขอร้องอะไร
ขอร้องว่าอร่อยขอร้องว่าต้องสั่งถ้ามา
อะไรจ๊ะ
จานหวาน จานค้านี้เป็นของหวานนะคะนี่เรียกว่าเส้นได้ชายสมัยเอ
โอ้โห
ออุ้ยใช้มือกินก็ได้เนาะ
อืม
อืม อืม
อืม
อืมเหมือนขนมเขียวเออขนมครกสิงคโปร์
แต่นี่มันกรอบ
ใช่อืมอันนี้มันจะมีความกรอบอุ้ยนี่อร่อย
อืม
อันนี้อร่อย
ห้ามพลาดนะคะอันนี้
อืมอร่อยนะคะอาจารย์ ค่ะ
จ้ะ
อาจารย์สอนมากี่ปีแล้วคะ
ห้าสิบปีค่ะ
ห้าสิบปีอาจารย์เกษียณวันนี้เนาะโอเคอาจารย์เกษียณแล้วอาจารย์ทำอะไรต่อคะ
ทำ YouTube เกษียณสำราญค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ลูกไม่ยอมให้หยุดหยุดพัก
ลูกนี่มันเลวจริงๆเลยนะคะอย่าให้หนูรู้นะคะว่าลูกอาจารย์เป็นใคร
หวานกลมกล่อมกำลังดีใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์อืมนอกจากจะทานข้าวแล้วจะจะทำอย่างอื่นไหม
เลี้ยงปลา
<laughs> เป็นบทเลยอะเป็นบทเว่อร์ๆที่เตรียมกันไว้อ่ะในนี้เขาก็มีเลี้ยงปงเลี้ยงปลามาให้อาหารปลาได้เพราะฮะ
นี่ จานไปแล้ว
เออ <laughs> เพราะว่าอาจารย์มีแล้ว
โอ้โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเลยอุ้ยนั่นนั่นนั่นตัวนั้น
อุ้ยตัวใหญ่นะ
สีชมพู ดูดิดูดิโอ้ย เฮ้ย
อ่ะก็เหมือนมาชิลๆนะคะบรรยากาศก็ดีเนาะตอนนี้เหมือนฝนใกล้จะตกเนาะบรรยากาศยังแบบเออเออร่มรื่นหรือว่ามาตอนช่วงเย็นๆช่วงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะกลางวันก็มาแวะนั่งในคาเฟ่ก็ได้เหมือนกันเนาะคุณแม่เนาะอ่ะวันนี้ได้มาแล้วจ้าเป็นยังไงชายสมัย
อืม ใช่ มีบรรยากาศที่มันกว้างร่มรื่น
เป็นสวนร่มรื่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีที่นั่งชิลมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืมตามมากันได้นะคะ <laughs> ชายสมัยคาเฟ่นะคะซอยเพชรเกษมยี่สิบแปดนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะได้ได้เอ่อรวบรวมพวกนี้ให้หมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรทำอีก
ต้องบอก ต้องบอกว่าสมใจป๊าป๊าที่อยากให้มา
อ๋อ
แต่เสียดายก็ไม่ได้มากับป๊าป๊า
อ๋อตัดจบแค่นี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราทานข้าวดีกว่า เอ๊ะนี่คือคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพอเปิดคาเฟ่ขึ้นมาแล้วเราได้แบบว่ามานั่งสังสรรค์ได้มาแบบว่าชมสวนชมไม้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่าก็นานๆมาที
อ๋อแต่ปกติอยู่ที่เมืองกาญใช่ไหมคะ
ใช่อยู่เมืองกาญอำเภอท่ามะกา
อ๋อค่ะ อำเภอท่ามะกาแล้วชื่อชายสมัยตอนนั้นที่เอามาตั้งชื่อร้านนี่เอามาจากไหนคะคุณพ่อ
สมัยก่อนนะเย็บเสื้อผ้าส่วนมากก็มีทรงสมัยมี
อ๋อ
ทรงเลิศมีอะไรพวกนี้ก็ก็ยุคนั้นนะนะก็ตั้งตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็มี
อ๋อ อืม ค่ะอ๋
อืม
ก็
ออย่างงี้อืมคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะควรถาม
ปีนี้อายุก็แปดสิบเจ็ด
โอ
อุ้ยแปดสิบเจ็ดแล้วยังดู
แปดสิบเจ็ด
้ดูยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
แข็งแรงอยู่เลยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยววันหลังหนูมารบกวนบ่อยๆนะคะเดี๋ยวให้คนทางบ้านมาอะไรมามาเที่ยวกันที่นี่เยอะๆนะคะ
เอาละเชิญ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 
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่การขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะคุณแม่เอาไว้เรียนเชิญนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเกษียณสำราญครั้งหน้านะคะแม่ชีก๊อตจิจะพาไปไหนนะคะต้องรอติดตามนะคะวันนี้
ค่ะ
bye bye แล้วนะคะไม่ใช่อะไรหลงทางหาทางออกไม่เจอเดี๋ยวเราต้องหาทางออกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยกลับบ้านได้
ค่ะ
<laughs>